ย่อหน้าประเทศไทย โดยดร.สุริยะใส กตศิลา คณบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต
สวัสดีครับอาจารย์สุริยะใสครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับคุณภาคภูมิแล้วก็คุณปรเมศครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับสวัสดีครับครับ
ครับ วันนี้จะคุยกันมีเรื่องอะไรก่อนที่จะเข้าเรื่องของรัฐสภาไหมอาจารย์มีอะไรก่อนไหม หรือจะเข้าเรื่องนี้เลย
ก็ดู ก็เข้าเรื่องนี้เลยดีกว่านะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอคือเข้าที่ฟัง
ได้ ครับ
การอภิปรายทั่วไป
ครับ
เมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ จริงๆก็จะบอกว่าล้มเหลวซะเลยสิ้นเชิงก็คงไม่ใช่เนาะ
อืมอืม
อย่างน้อยก็สภาก็ได้ แสดงความตั้งใจละนะครับที่จะเอาปัญหาของแผ่นดินเนี่ยปัญหาของ
ครับ
สังคมเนี่ยเข้ามาถกกันนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็จะเป็นบททดสอบในตัวด้วยใช่ไหมว่าสภาเนี่ยมีศักยภาพพอที่จะ แก้ปัญหาตอบโจทย์ปัญหาบ้านเมืองในขณะนี้ได้หรือไม่นะครับ ซึ่งก็สุดแท้แต่ประเมินแต่ว่าควันหลงของการประชุม2 วันเนี่ยมันก็มีประเด็นย่อยๆแตกออกมาที่ มันก็ถ้าจะบอกว่าเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ผมก็คิดว่าก็น่าสนใจนะ
ครับ
ครับ
เช่นข้อเสนอของ คุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ที่ค่อนข้างเสนอเป็นระบบและเป็นรูปธรรม
ใช่ครับ
ท่านหนึ่งนะครับ คือผมพยายามเก็บเกี่ยวประเด็นที่มันดูแบบเป็นประเด็นที่น่าสนใจและคุยกันต่อได้เนี่ยนะครับเช่น แบ่งออกเป็นกองๆใช่ไหมครับก็มีกองหนึ่งที่พูดเรื่องกรรมการสมานฉันท์ใช่ไหม 6-7 ฝ่าย
ครับ ใช่
คือหลักการมันดีอ่ะส่วนมันจะ3 ฝ่าย5 ฝ่าย10 ฝ่ายก็อีกเรื่องหนึ่งนะในรายละเอียดไปว่ากันว่าเอาเข้าจริงๆมันมีกี่ฝ่ายกันแน่เนี่ย นะครับแต่ว่า บรรยากาศมันเป็นลักษณะคล้ายๆกับชวนให้ทุกฝ่ายได้คิดนะว่าจริงๆไม่ต้องถอยกันหรอกแต่หยุดตรงที่เดินมาอยู่ตรงนั้นแหละ
อืม
หยุดแล้วก็ฟังฝ่ายตรงข้ามฟังเขาที่เขาเห็นต่างดูก่อนนะครับ แค่ไม่เดินมาต่อนะก็พอแล้วนะครับแล้วก็ดูกันว่าอะไรที่มันจะเลยเส้นจากนี้ไปมันจะไม่เกิดความขัดแย้งอะไรไหมอย่างไรนะผมคิดว่า ก็การตั้งเวทีตั้งกรรมการที่ทุกฝ่าย ไม่ถึงขั้นอาจจะยอมรับได้ 100% แต่ก็เอาอะหยวนๆกันได้เนี่ยมันยังมีแสงสว่างอันนี้อยู่ในทัศนะผมซึ่งผมค่อนข้างเห็นด้วยนะครับ เห็นมีการเรียกว่ากรรมการสมานฉันท์หรือเปล่าผมแน่ใจชื่อนะแต่ว่าโดยหลักการนี่ก็
ครับครับ
ถามว่าเรื่องใหม่ไหมมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะคุณปรเมศภาคภูมิ
อืม ใช่
มีมาหลายชุดแล้วนะอาจารย์เท่าที่เราติดตามมานะอ่า
ทำมานะ หลายชุดแล้วก็ หลายชุดแล้วก็ไม่เป็นจริงสักทีอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับแต่ว่า
ครับ
ครับ
ก็ต้องดูว่า บางทีถ้ามันไม่สุกงอมพอคุณก็อาจจะไม่พร้อมจะคุยก็มีนะ
อืมอืม
ครับ
แต่ถ้ามันสุกงอมมันถึงระดับหนึ่งแล้วทุกฝ่ายมันเกมยืดแบบนี้บ้านเมืองเสียหายไม่มีใครชนะเนี่ยสมมตินะ
อืม
มันอาจจะทำให้แกนนำหรือสองฝ่ายอาจจะรู้สึก
อืม
อะนะ มันต้องหาทางออกบางคนก็เรียกทางลงนะครับ
ครับ
แต่มันต้องมีทางออกให้ทุกฝ่ายพอถึงจุดหนึ่งมันสังคมไทยมันไม่เคยมีจุดไหนที่มัน
ครับ
ครั้งใดที่มันรบกันขนาดแตกหักจนเป็นสงครามขนาดใหญ่เหมือน สงครามกลางเมืองหลายประเทศนะ
อืมอืมอืม
เรารอดพ้นมาได้เกือบทุกครั้งนะครับดังนั้นนี่ก็เป็นจุดแข็งอยู่ที่เราจะเอาจุดแข็ง
ครับ
ในยามที่มันดูวิกฤตแบบมืดมนเนี่ยมันพอมีอยู่นะครับถ้าย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของเรามันก็ผ่านมาได้ทุกช่วง
อืม ครับ
นะครับนี่เป็นจุดแข็งที่ผมคิดว่ามันก็อาจจะอยู่ในวิสัยที่พอจะ
อืม
ออกแบบให้มีพื้นที่พูดคุยกันนะครับผมคิดว่าสถานการณ์มันอาจสุกงอมพอที่จะหยิบเรื่องนี้มาคุยกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าไปเสนอเมื่อสัก เดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วมันก็อาจจะไม่มีใครฟังใช่ไหมครับ
อืมอืม ใช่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 
อ่า
แต่ว่าก็ต้องติดตามต่อเพราะว่าท่าทีของฝ่าย
ทีนี้ ฝ่ายค้าน
ค้านเขาก็ดูเหมือนไม่เอานะครับก็ว่ากัน
อ่าเพื่อ เพื่อไทยเขาประกาศแล้วเขาไม่เอาเสีย
ว่า
ก็ซื้อเวลาซื้อเวลา
เวลา บอกว่าซื้อเวลาไม่มีประโยชน์
เออ เออเออ
อืม
ครับ
อันนี้น่าสนใจประเด็นที่อาจารย์สุริใสตั้งเมื่อกี้นะผม
ครับ
ได้ฟังบางคนก็บอกเหมือนกันว่าในต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาตั้งคณะกรรมการแบบนี้ซึ่งบ้านเราก็เคยมีแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยมักจะคณะกรรมการนี้น่าจะมักจะเกิดขึ้นหลังจากมีเรื่องแล้วอะ มีเรื่องกันแล้ว
ก็มีส่วนใช่
มีการปะทะมีอะไรกันแล้วมีเรื่องกันแล้วแล้วมาตั้ง
กันไปแล้วบาดเจ็บ
ทีนี้ถ้าเราหยิบฉวยมาก่อนที่มันจะมีเรื่องคราวนี้ก็น่าสนใจนะ
กันแล้ว
น่าสนใจแล้วก็มีคนบอกรูปแบบมัน
ก็บาง คนก็อาจจะบอกว่ามันอยู่ในจุดที่คุยไม่ได้หรอกมันกำลัง
เออ
เขากำลังลั่นกองรบกันเราจะไปหย่าศึกได้ไงเจ็บตัวเปล่าๆก็มีแต่บางคนก็บอกว่าเอานะรอให้ตีกัน
เออ
ตายไปข้างหน่อยเขาว่าแต่นี่ก็ต้องดูว่ามันเสียหายไหม
ครับ
บาดแผลสังคมเนี่ยมันกว่าจะเยียวยากันได้ใช่ไหมครับบาดแผลทางการเมืองมันกลายเป็นประวัติศาสตร์มาหลายเหตุการณ์แล้วเนี่ย
อืม
เราก็ไม่อยากให้มันซ้ำรอยนะครับเพราะผมเชื่อว่าถึงที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ไม่ปรารถนาความรุนแรงหรอก
อืม อืม
นะครับกลุ่มที่เคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้จะกี่ฝ่ายก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็พยายามหลีกเลี่ยงกันมาตลอดแต่ว่าทำไมมันอยู่ในวิสัยที่จะคุยกันไม่ได้ล่ะ นะครับแต่ว่าผมคิดว่าการคิดเรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องโอเคพรุ่งนี้มะรืนเนี่ย
อืม อืม
แต่มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าโอเคถ้าวันนี้พรุ่งนี้นายกท่านบอกลาออกก็จบใช่ไหมครับหรือยุบสภาก็ไปอีกมุมหนึ่งหรือ อะไรล่ะหรือม็อบเขาก็ฮะมากลับบ้านละ นะครับปักหลักพักข้างๆคือก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่า ในขณะที่การชุมนุมมันหยุดพักอยู่ในขณะนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะน่าดีเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
อืม
มันก็ชวนให้สังคมหายอกหายใจ นะครับพอที่จะ คิดกันที่มันจะเป็นทางออกให้กับความตึงเครียดอยู่ในขณะนี้ผมว่ามันก็พอมีแสงสว่างอยู่บ้างนะครับครับเราต้องอยู่อย่างมีความหวังนะครับครับ
อืม
ครับ
ครับองค์ประกอบของคณะกรรมการเนี่ยอาจารย์ ถ้าในมุมของผู้มีประสบการณ์เรื่องของความขัดแย้งในสังคมอย่างอาจารย์เนี่ยมองว่าอย่างข้อเสนอของคุณจุรินทร์เนี่ย7ฝ่ายเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะ แม้กระทั่งผู้ทรงคุณวุฒิด้วยอะไรด้วยเนี่ยครบ7ฝ่ายเนี่ยมันเยอะไปไหมพอเยอะแล้วมันจะวงมันกว้างมันจะหาที่จบไม่ลง หรือยังไงหรือว่ามันควรจะกว้างๆหรือควรจะแคบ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 แบบปี53มีแต่2ฝ่ายหรือยังไงมันดีกว่า
มันมีข้อพิจารณาอยู่นะครับจะตั้งกรรมการนิดหนึ่ง
อืม ครับ
เขตของ ขอบเขตของปัญหาเนี่ยเราเอาเฉพาะชุมนุมเนี่ย
อืม ครับ
หรือย้อนไปตอนกปปสตอนไปนปชตอนไปพันธมิตรหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
ตีความกันแบบไหนนะครับเราจะตัดตอนมาตอนปี57เลยหรือเปล่าเพราะหลายเรื่องผมคิดว่ามันเกี่ยวเนื่องกัน
อืม ครับ
บางคนก็หน้าเดิมใช่ไหมครับมันโยงกันอยู่นะฮะฉะนั้นก็ต้องดูว่าหนึ่งเราจะกำหนดขอบเขตของเรื่องที่จะคุยกัน ที่เรามองว่าเป็นปัญหาในขณะนี้ขนาดไหนอย่างไรสอง
อืม
เวลาเราบอกว่าใครเป็นตัวแทนของใครนี่ก็จะเป็นปัญหาอีกในระบอบประชาธิปไตยเวลาพูดเรื่องตัวแทนเนี่ยมันก็ไม่มีใครที่เป็นตัวแทนใครได้
ใช่
100% อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอาล่ะเราต้องพยายามหาแต่คำถามคือว่า
ครับ
กับกลุ่มผู้ชุมนุมในขณะนี้ใครเราจะเป็นตัวแทนที่พูดแทนได้ทุกคนได้อันนี้ก็เรื่องใหญ่อยู่นะ
อืม
อ่า
ใช่ไหมครับและก็สามเนี่ยผมคิดว่าการตั้งประเด็น
อืมอืม
แล้วก็การกำหนดประเด็นกรอบการพูดคุยเนี่ยบางทีการออกแบบสำคัญกว่าเนื้อหาเหมือนกันนะ
ใช่
เช่น บางทีการคุย โต้งถ่ายทอดสดเหมือนสมัยชุมนุมนปชที่ราชประสงค์ใช่ไหม
53 อ่า
ครับ
ที่ประปกเกล้าไปนะ
ฮะ
ก็กลายเป็นไปเติมเชื้อเพลิงอะ
อืม
นะครับบางเรื่องมันไม่ต้องถ่ายทอดสดบางเรื่องก็ปิดห้องคุยกันในรูปกรรมการได้ นะฮะคุณเชื่อผมดิปิดห้องคุยกับเปิดห้องคุยเนี่ยอะไรจะคุยกันได้ง่ายกว่า
อืม
อืม
ปิดห้องจะง่ายกว่านะอ่าใช่ใช่
ธรรมชาติของคนใช่ไหมครับ มันอาจจะเปิดใจกันได้มาถึงจังหวะก็ค่อยเปิดก็ได้นะครับมันกระบวนการ
อืมอืม
ออกแบบนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับถ้าไปAR ก็ถ่ายทอดสดเลยเนี่ยผมไม่เห็นที่ไหนจบกันในบนจอทีวีนะครับ
คือถ่ายทอดสดมันก็จะกลายเป็นการชิงไหวชิงพริบโชว์กันใช่ไหม
ชิงไหวชิงพริบใช่ครับยิ่งกว่าดีเบต
เออ เออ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 
อ่า
นะครับอันนี้ก็
ได้
ต้อง คือผมก็จะเห็นนะเพราะผมไม่คิดว่ากลไกแบบนี้มันเคยสำเร็จในสังคมไทยก็มีไหม
เออ อืม
พยายามนึกไปเร็วๆนี่ผมนึกไม่เห็นนะ
ไม่มี ฮะ
อืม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 
ใช่ไหม นึกเร็วๆไม่มี นะครับ
อืม
ไม่มีนะครับ35ก็ เป็นเคสกรณีที่พระองค์ท่าน
ใช่ใช่
มีพระราชดำรัสให้ 2-3 ฝ่ายเข้าเฝ้าเองใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับอืม
ครั้งเดียว
อืม
ที่เหลือไม่เห็นหรือบางคนอาจจะว่ามันต้องมีระดับ
ฮะ
ผู้มากบารมีถึงจะทำได้ผมคิดว่า
อืม
ถ้าเรามีกระบวนการออกแบบที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมยอมรับกันได้เนี่ยผมคิดว่ามันไปได้หัวโต๊ะอาจจะไม่ต้องถึงขนาดมีบารมีมากมายก็ได้นะครับ
อืม ถ้าฟังอาจารย์ ถ้าฟังอาจารย์สุริยะใสเนี่ยเหมือนกับว่ามันก็ต้องมีทั้งวงเปิดวงปิดวงใหญ่วงเล็กมีทั้งวงที่สองฝ่ายวงที่สามฝ่ายวงที่หลายหลายฝ่ายกว่าจะได้ข้อยุติลงตัว
โง่มันต้องอย่างนั้นเลยฮะ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมันไม่เหลือบากแรงหรอกถ้าจะทำนะครับแล้วก็ไม่ใช้เวลานานเพราะเราคิดว่ามันมี
อ๋อ
ข้อสรุปกันไกลๆหลายเรื่องอยู่ที่ผมคิดว่าสังคมเห็นตรงกันเช่น
อืม ครับ
การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผมว่าเริ่มคลายตัวใช่ไหมครับภาครัฐบาลวันนี้ก็พูดชัดใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
นายกก็พูดทำนองว่าเหมือนไม่ติดใจเรื่องสวเลือกนายกแล้วนะ
วันนี้พูดชัดแล้วครับว่าใช่ใช่
หรือเปล่า โอ้นี่ถือว่าพูดครั้งแรกไหม
ฮะ
ครั้งแรกนะที่ส่งสัญญาณชัดว่าท่านไม่ติดใจ
นี่ถือว่าเป็นการถอยอีกก้าวแล้วหนึ่งของ
นี่ถอยแล้วนะ
พลเอกประยุทธ์นะ
อืม
ตอนนี้
อ่า
ก็ถอยมาเรื่องร่างสภาร่าง19 ก้าวที่2ก็ไปเรื่องสว29แล้วนะ
อืม ครับ
อืม อืมอืมอืมแต่มี
ใช่ไหมครับ
คนบอกอย่างนี้อีกนะอาจารย์วิรสัยบอกว่าเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเวลา ไปเอาร่างหนึ่งร่างสองที่เราใช้กันเนี่ยนะฮะของฝ่ายค้านของพรรคร่วมรัฐบาล ตั้งสสร แล้วก็ไปกันไว้ว่าจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
อือฮึ
ทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าไปยึดตามนี้ถึงแม้จะมีไอลอมาแต่ก็ยังไปตั้งข้อแม้เนี่ยฝ่ายชุมนุมนอกสภาเขาบอกเอ้าถ้าไปไม่คุยหมวดหนึ่งหมวดสองประเด็นที่เสนอข้อสามเรื่องปฏิรูปเนี่ยนะ
อืม
ก็คุยไม่ได้ละสิเพราะฉะนั้นมันก็ไม่จบละสิอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ว่าคิดว่าจะทำยังไงให้มันลงตัวตรงนี้ผมมองแล้วพลิกไปพลิกมามันก็มีจุดอะไรอยู่เรื่อยอะ
อืม คือนี้ คือปัญหาของผู้ชุมนุมคือปัญหานี้ไงที่เราเคยตั้งข้อสังเกตกันแล้วก็มองเป็นจุดที่จะสร้างปัญหาระยะยาวคือประเด็นเนี้ย
อืมอืม ครับ
ฮะ
นะครับจากเดิมที่เขาเองก็ต่อสู้กันใช่ไหมครับว่าตกลงข้อเรียกร้องนำ
อืม คืออะไร
หลักนำรองคืออะไรอ่ะสุดท้ายรองมาเป็นหลักตอนนี้เห็นไหม
อืม
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
คือ
มันก็ที่ก็เป็นปัญหาการจัดการชุมนุมที่ผมคิดว่า คือถ้าคุณขยับข้อเรียกร้องขึ้นไปสูงเรื่อยๆคุณต้องประเมินว่าคุณจะชนะไหม
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ก็มันก็ต้องตึงกันไปสุดท้ายคือถ้าแบบนั้นก็ปิดประตูเจรจานะครับก็ต้องสู้กัน
คือถ้าเอา ตามกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยที่อาจารย์บอกคือยืนข้อเรียกร้องขั้นสูงเท่ากับคุณ มันจะไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นเลย
คุณมั่นใจว่าคุณชนะได้แน่
เพราะการเจรจามันต้องมีการยอมกันบางเรื่องยืนบางเรื่องยอมบางเรื่อง
มันไม่มี ครับ ครับ
ถูกไหมอาจารย์
อืม
ใช่ครับถูกต้องไม่มีใครได้ร้อยครับ
เออ ฮะ
อืมอืม
นะครับการขึ้นโต๊ะเจรจาเนี่ยมันต้องสร้างบรรยากาศที่แบบ win-win กันใช่ไหมครับ
เออ
อืม
มันไม่ใช่ zero sum game หรือมีผู้กินรวบ
อ่า
อืมอืมอืม
ได้ร้อยเสียร้อยแบบนั้นนะมันนั่นหลักเจรจาไม่ใช่นั่นคือหลักของสงครามนั่นแหละนะครับคุณก็ต้องมีกำลัง
อืมอืม
คุณก็ต้องมีกองทัพ
ครับ
คุณต้องมีมวลชน
เออนั่นมันเป็นกระบวนการปฏิวัติแล้วอย่างนั้นน่ะใช่ไหม
นะครับ ถูกต้องครับมันเป็นการชูธงปฏิวัติไปแล้ว
เออ ครับ
นะครับ
อืม
แต่นี้ก็ต้องเป็นบทเรียนที่ผมคิดว่าทุกฝ่ายก็ต้องดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย คือม็อบเนี่ยเมื่อตั้งธงสูงอ่ะเราเล่นเกมยื้อ
ครับ
คุณจะตั้งใจเล่นหรือไม่เล่นก็ตามเนี่ยแต่อีกฝ่ายก็พยายามดึงเกมยื้อด้วยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
มันจะบีบให้คุณ นี่ต้องเนี่ยอย่างทุกวันนี้จะไงต่อสภาเขาบอกเขาไม่สนใจอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ถามไง
ยังไงต่อเนี่ยคือคำถามเหมือนกัน
มันก็จะมีคำถามที่ม็อบแล้วไงต่อ
อืม อืม
คือ
จะไปสถานทูตเยอรมันอีกเหรอ
ดูตอนนี้เนี่ยปัญหาของกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือว่า ไม่รู้ว่าแกนนำซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครถึง
ใครจะตัดสินใจอ่ะ
คนอาจจะรู้ว่าใครแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าเปิดตัวว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยนะ
อืม
คิดอย่างไรแต่ที่แน่ๆคือมวลชนของเขาเนี่ยถูกปลุกไปไกลแล้วไหมอาจารย์
ไปไกลแล้วไปไกลแล้วไปจน
ไปไกลเกินกว่าจะมาเจรจาแล้วหรือเปล่า
ผมเนี่ยยังรู้สึกว่า ล้ำหน้าแกนนำบางคนไปแล้วด้วยซ้ำไป
เออ
อืมอืมอืม
อย่างวันนี้เห็นข่าววับนะคุณเพนกวิน
อืม
ถูกเบิกตัวจากเรือนจำไปไต่สวนเรื่อง
ละเมิดอำนาจศาล
คดีละเมิดอำนาจศาลใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แถลงขอโทษแล้ว
ครับ
น่ะเห็นไหม
อืม
อืม
ก็สมัยก่อนก็ไม่ใช่สมัยก่อนอ่ะเดือนที่แล้วก็จะบอกว่า
แล้ว
ติดก็ติดไม่กลัวคุก
เอออย่างที่อาจารย์บอกหรือคุณสนธิบอกนั่นแหละการอยู่ในคุกมันไม่สนุกอ่ะคนลองเข้าไปลิ้มรส
ไม่หนุกไม่หนุก
สนุกครับ
ชิมบรรยากาศอย่างนั้นก็มันก็จะแตกต่าง
อืม
โอ้
จากการอยู่ข้างนอกใช่ไหมอาจารย์
ครับ
คุณนอนรวมกันนะคุณภาคภูมินะนอนรวมกันนะ
เออ
อืม
คุณ ปรเมศนอนรวมกันห้อง1 30สมัยผมอยู่ในห้อง50เพราะนักโทษล้นคุก
อืม อืม
อืม
นะครับแล้วก็อย่างมากนี่
ครับ
1.2 ตารางเมตรนะครับ
อืม
อืม
ถ้าคุณตัวใหญ่คุณพลิกเนี่ยคุณพลิกได้ครึ่งเดียวถ้าคุณพลิกทั้งตัวคุณไปทับเพื่อน
เออเออเออ
เพื่อนอาจจะเตะคุณได้นะ
อาจารย์ ครับอาจารย์ยังมีความหวังไหมว่ามันจะมีใครสักคนสักกลุ่มที่สามารถจะไปพูดกับเขาได้ว่าเอาละ
มันไม่สนุก
เขาก็ถอยทางนู้นถอยมา929แล้วเราก็ถอยหน่อยเถอะชักฟืนคือถ้าไม่ชักฟืน อันเนี้ยรุ่นเนี้ยออกมันจะไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นฟืนรุ่นนี้เอาออกเถอะมีคนเสนอว่าโอเคละเขาไม่ได้กล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรอกนะแต่พรรคก้าวไกลเป็นกลุ่มที่สามารถจะสื่อสารกับเขาได้ฝากไปคุยหน่อยได้ไหมอันนี้มีความหวังไหม
ผมคิดว่าการพูดคุยกันเนี่ยระหว่าง เคลื่อนไหวเนี่ย มีตลอดอยู่แล้วเชื่อผมนะครับ
อืม อืมอืม
สมัยพันธมิตรกปปสสมัยนปชก็มีเหมือนกันนะครับเคลื่อนไหวมวลชนก็เคลื่อนไหวไปแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
การพูดคุยเจรจา มันจะมีตลอดทำทางลับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับเพราะยังไงมันก็คนไทยด้วยกัน
อืม ครับ
นะครับมันไม่ใช่ทำสงครามแย่งชิงดินแดนอะไรกันอะไรขนาดนั้นนะครับ
ครับ อืม
มันจะมีการคุยกันตลอดแต่ว่าคำถามที่ผมเห็นเป็นปัญหาคือว่า กลุ่มไหนอ่ะคนไหนที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่การพูดคุยก
อืมั
บผู้ชุมนุมที่จริงอ่ะมันไม่มีอ่ะผม ที่ผมเป็นห่วงแม้แต่ผมก็สังเกตอย่างคณะก้าวหน้าเนี่ย
ครับ
คำถามก็คือว่าทำไมเขาไม่ยอมขึ้นเวทีอ่ะ
อืม
ผมคิดว่าเขาก็เห็นประเด็นนี้ว่าขึ้นไปเขาก็นำไม่ได้เขาคุมสภาพไม่ได้
อ๋อ
ถ้าวันหนึ่งเขาเจรจายุติล่ะเพราะเขาก็มีพรรคการเมืองของเขาด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เขาคิดว่าถึงเวลาว่าต้องเลือกตั้งต้องกลับเลือกถ้าม็อบไปกลับล่ะ
อืม
มันก็เสียใช่ไหมครับฉะนั้นก็อาจจะเป็น
อืม
อืม
เรื่องที่เขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเขาเอาไม่อยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเขาก็ยืนข้างๆเวทีแบบที่เราเห็นนะ
อืม
ใช่ไหมครับมันก็มีส่วนเพราะว่าถ้าที่ดูปฏิกิริยาของผู้ชุมนุมช่วงอาทิตย์แรกๆเนี่ย
ครับ
ครับ
2 อาทิตย์แรกนี่มันก็ดูไปทางเดียวกันแหละแต่ตอนหลังๆนี่เริ่มมีคำถามจากมวลชน
ครับ
ใช่ไหมครับไปกลับไปกลับไม่เอาแล้วเปลืองเงินเปลืองทอง
แล้วจะไปยังไงต่อแบบอาจารย์ว่าจะยังไงต่อล่ะอืม
จะไปยังไงต่อมันไม่ไหวแล้วสู้แบบนี้ไม่ชนะหรอกมันมีแบบเนี้ยแล้วระดับน้ำเนี่ยบางคนก็พูดแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ท่าทีวันนี้ของคุณเพนกวินก็เปลี่ยนแบบ 160 องศาเลยนะเปลี่ยน
อืม
อืม
ไปเลยนะครับ
ฮะ
ก็นี่แหละนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าต้องดูภาพใหญ่ด้วยคือ ถ้าคุณประเมินกันเองในที่ชุมนุมคุณจะคิดอีกแบบหนึ่ง
นั่นน่ะสิ
ฮะ
อืม
แล้วเราจะมองว่าศัตรูนี่อ่อนลงทุกวันนะแย่แล้วสัญญาณบวกมาแล้วเว้ยเรา
ใช่ใช่
อืมอืม
ชนะแล้วเว้ย
ประเมินทุกอย่างเป็นสัญญาณบวกหมดอะ
ขุนเขาขยับเว้ยโอ้ ขุนเขาออกกลางสนามแล้วเราง่ายขึ้นเว้ยโอ้มันอย่างนั้น
แต่คนภายนอกมองอีกแบบหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ครับ อืมอืม
เขาจะมองอีกแบบนึงเขาก็จะถามไงว่า
เออ
คือ
ผมถามหลายคนนะผมถามว่าเป็นไงเดือดร้อนไหมตอนชุมนุมเห็นเขาชุมนุมกันทุกวันเหมือน บางเพื่อนตอบกลับที่ผมไม่เดือดร้อนเหมือนสมัยคุณสุริยะใสบอกอ้าวทำไมคุณสุริยะใสไม่ไปไม่กลับบ้านนี่193 วัน
เออเออ
อืม
204 วันสูงของเขานะ
เอออันนี้แป๊บเดียวกลับแล้วอืม
มันก็จะมีแบบแต่คำถามคือคนเหนื่อยคือคนที่ออกแบบการชุมนุมมันจะเหนื่อย
ครับครับ
อืม
มันเหนื่อยไอ้ที่เห็นนี่ผมคิดว่ามันไม่ใช่แฟลชม็อบหรอกนะครับมันเป็นการ
อืม
ชุมนุมยืดเยื้ออีกรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะเขาจะมียกระดับเขาจะมีปฏิบัติการของเขาเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นการผสมผสานมันไม่ใช่แฟลชม็อบ
อืม
pure นะครับ
ครับ
ผสมผสานระหว่างแฟลชม็อบกับ ม็อบปักหลักพักค้างนะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
มากครับคุณปรเมศภาคภูมิครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คือง่ายๆถ้ายังตั้งหลักว่าฉันจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวใครถอยก็ถอยเนี่ยมันหาจุดที่มันคลิกกันไม่ได้หรอก
อืม คือสังคมจะตั้งคำถามกับคนที่ไม่ยอมเจรจานะคุณภาคภูมิ
ใช่ใช่ ครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร
อืม
ในเมื่อคนที่ เขามีอำนาจอยู่อย่างรัฐบาลอย่างเงี้ยอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยเอาแก้รัฐธรรมนูญแก้
ครับ อ่ะ
สวปิดสวิตช์สวเรื่องเลือกตั้งนายกยอม
ครับ
แล้วเอาอะไรอีก
อืม
นี่นะ อย่างที่เขาบอกแหละเกณฑ์เจรจามันต้องมีได้มีเสียไม่ใช่
ใช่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 
เอาได้อย่างเดียว
ไม่ใช่ตั้งมา100ฉันจะเอาทั้งร้อยหรือว่าตั้งมา100ฉันจะเอา120ไม่ได้
อย่างนั้นก็ไม่ต้องเจรจากันนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรู้ทันข่าว
ครับ ครับ
92.5 เรา2คนลากันไปก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ